ลูกพี่ฮานะ ตกหลายเตื้อละ
เนี่ย ฮะตีตัวเก้าห้ากะ
โดนเปิ้ล ครับผมวันนี้มาแบบบะยิ้มเนอะบักให้หัวเนอะ
อืม
แปลงหน้าเหี้ยมโหดใส่กันเนี่ยวันนี้นะอารมณ์มาดีบัใจอย่าง
อืม
ไปยิ้ม บอกผมนึกบอกไปยิ้มเหรอ
อืมอืม
วันนี้ อารมณ์หงุดหงิด ลูกพี่ผมนะหงุดหงิดวันค่ำเพราะว่า มันมีเพจปลอม นะครับสร้างเพจขึ้นมาชักชวนเล่นการพนันซึ่งผมและลูกพี่ผมนี่บักเกลนะครับเนอะบักเกล ผมรบกวนนะครับแจ้ง เอฟ ซี ให้ทราบว่าขอช่วยสแปมให้ผมกำเพจนะครับ เพจปลอมขอช่วยสแปมกำเพราะลูกพี่ผมนี่บักพอใจ อาอู้แล้วหาขึ้นนะขอให้ไปให้หาปะเนอะลูกพี่ฮะบอกสั่งหามาเลยว่า ถ้าลูกพี่หาปะนี่นะแล้วแล้วคำมือลูกพี่นะ แม่นกว่าลูกพี่
แม่
ฮือหูจักไว้เหรียญห้าเหรียญสิบ ฮือหูจักไว้เนอะอันใดเหรียญห้าอันใดเหรียญสิบนะไม่ใช่มาเล่นมั่วซั่วกันอย่างนี้นะกว่าจะได้ทำคลิปมาแต่ละคลิปนี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะหัวฮะว่าปูดปโนหมดกับลูกพี่ฮะเนี่ย แล้วสู่เขาเอาไปลงมันหมายความว่าอย่าสู่เขาดึงไปดูดไปมันหมายความว่าอย่ามันไม่ใช่เรื่องนะ ลูกพี่หาโคตรขนาดบางวันเนี่ย เข้ายังบาหักเลียดนะลูกพี่หานี่นะบาหักเลียดเลย สู่เขาเนี่ยมันทำนาบนหลังคนแต่แต่บางวันนะขี้ใส่เพียวเตียวพุ่น อู้ซื่อๆแต่บัดเดียวเนี่ยอู้ซื่อเลย บางวันเกือกหายอะลูกพี่หาเนี่ยออกไปแอวอะปี้เข้ามาเหลือข้างเดียวเอ้า นี่ใหญ่น่ะ ลูกพี่ฮะถ้าสู่เจอตัวจริงสู่จะหนาวอะบอกเลยอะ ถ้าสู่สู่เขาจะปะตัวเต้นะสู่จะหนาวเลย ลูกพี่ฮะโหดเหี้ยมขนาด เผลอๆลูกเข้ามากินอะ เด็กมาสู่เจื้อก่ออาถามอ๋อ นี่ฮะอู้ซื่อๆเลย บางครั้งอะมันต้องหูพ่องกะเหรียญห้าเหรียญสิบเนี่ย พอลูกพี่ฮะกะโหดเหี้ยมบอกได้พ่อพ่อสีหน้าเลยอ๋อพ่อ
อืมอืม
ไปยิ้มฮะบอก
อื
ไปยิ้มฮะว่าเฮ้ยแปลงเหี้ยมที่สุดอีบัจใจเฮ้ยเขากลัว
ม เฮี้ยมเนี่ย
ฮะว่าผม
อืม
ผมบอกให้คุณแปลงหน้าเหี้ยมบัจใจเฮ้ยยิ้มอย่างอี้ถ้าคนที่มันดึงคลิปพอไปมันหันบอกเอ้ไอ้ห่านี่พอหน้ายังเป็ดพอแดดพอตายังเป็ดพอแดดมันไปน่ากลัวอย่างใหญ่ลุงชัยผมอู้ลุงชัยว่าเฮ้ยแปลงเหี้ยมเหี้ยมห้ามยิ้มไม่บัจใจกะ นี่เดี๋ยวผมก็ต้องได้ถ่ายคลิปใหม่แปลงเหี้ยมที่สุดฮะเฮ้ยฮะนี่บอกเฮ้ยฮะบอกว่าเฮ้ยแปลงแบบนี้ ไปเสียงดัง
นี่เอานี่บุบหัวเนี่ย
ก็ผมบอกว่าเฮ้ยแปลงแบบเหี้ยมที่สุด
ก็เฮี้ยมฮะอย่างอี้ฮะละ
ก็แปลงเหี้ยมแปลงหนวดนี่มันกระดิกกระดิกหน่อยบ่ได้กะ
เฮี้ยมมาแปลง
ก็ผมมัน
คิงลองกระดิกกระดิกอะเนี่ยเนี่ยกลางคิงเนี่ยคิงลองกระดิกกระดิกแหละ
อ่ะลองพอพอพอ อ่าวันนี้คลิปนี้นะจะอู้ให้ฟังว่าแค่เตือนเนอะ จะไปให้ปะถั่ว แล้วจะหนาว
ดีโดนฮาแน่
และจะหนาวเนอะบอกก่อนเนอะ เอากันเดือดร้อนนะ
ระวังไว้ดีหาไปแจ้งความมาแล้ว
ฮะนึกว่าฮีจะตีของมันบ่ใช่ถ้าปะจะตีของมันบ่ใช่เหรอ
เออ คิงเอาไปลงแห่คิงอย่างใด ว่าหาจวนกินเหล้า คิงเอาความกึดที่ไหนมา ไอ้ควาย
เปิ่นชวนเล่นการพนันฮะอุ้มกับคิงเดี๋ยวกี้กรรมละฮะบอกคือคิงบ่ใจมาคนละเรื่องฮะว่าเป็นชวนการพนันบ่ใจ
เออ
คิงไปกินเหล้าคิงสมองคิงหาจูนกรรมปะ ลูกพี่สับสนอ่ะ
คิงเอาคำกึดที่ไหนมา
แม่น
ว่าหาจวน ไปเล่นการพนัน
นะนะนะ
แล้วหาเคยเล่นที่ไหน
เออจำไว้ จำไว้ ทีนี้ขนาดลูกพี่ฮะยังบอกโคแต้ด้วยนะถ้าลูกพี่ฮะโคแต้เหลือนี้กันเนอะฮะบอกให้คิงโฮเนอะคิงเขาโฮเนอะ จะไปให้ลูกพี่ฮะมีน้ำโห คิงเข้าใจอ๋อ
แน่จริงยิงมาหาเป๊ะ
ที่ไหนมาเนี่ยแล้วเขาจะมาหาเต้เนอะ
ถ้ามันแน่จริงอ่ะมันต้องมากอ่ะ
ที่ไหนแล้วเดี๋ยวนี้เขาอยู่ที่ไหน
เออซุ้มไก่โจรมาเลย หน้าวัดเวฬุวัน มาได้ทุกเมื่อ
ไปชวนเขาไปอย่างฮะเขาหูที่อยู่เขาอะแล้วเขามาขว้างหลังคาบ้านเขาอะ
เออ
เออถ้าว่าคิงมันยุ่งเลย ชวนไปที่อื่นกะที่เขาไม่เคยไปแควนกะไปป้ากันตีนดอยบอกว่าอีกา ไปเอามาชื่อเขามาอยู่มาขว้างบ้านเขาเนี่ย
ป่ะ ตึกละเปลี่ยนป่ะ ไปป้ากันตีนดอยป่ะ
อืมแน่แน่นอน
อ่า
ป้ากันตีนดอยแน่แต่นะเจอกันตีนดอย มันจะมันจะอย่ากลัว
มาเลย ตีนดอย
เดียวได้
อ่า
ลูกพี่ฮะพร้อม ฮะบอกพร้อม ลูกพี่ฮะนี่พร้อมแน่นอน
อ่ะ
ยิงหันลูกกุยเหรอ อ๋อยิงหันลูกกุยเหรอยิงหันลูกกุยลูกพี่ฮะก็ ยิงหันก็หาถามมายิงหันก็ ยิงหันก็
ก็หานี่เราเนี่ย
มันถามเพลงอ่ะยิงหันก็ยิงหันลูกกุยมาลูกกุยเอาเชแต่คือเขากลัวเนี่ยเขากลัวเขาจะไม่ได้เนี่ย เขาจะไม่ได้เอาคลิปเขาไปลงเนี่ยยิงหันก็ <laughs> มันพร้อมระเบิดกลางคิงเขานะบ่า หูจักน้อยนะบ่าหันน้อยๆอย่างอีนะบ่าตกหลายเตื้อแล้ว ลูกพี่ฮะนะ ตกหลายเตื้อละ
เนี่ย ฮะตีตัวเก้าห้ากะ
โดนเปิ้ล หาขี้ขานอู้นะบ่า